เปิดไฟก็บ่เห็นหุ่งเนาะข้อยเบิ่ง
แล้วก็ล่างเอาอืมแพงกัน
อืม แล้วเอาของเอาหยังลงเบิดแล้วก็จั่ง
อืม
ล้าง
บัดเพิ่นเพลง
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เฮ้ยกูบ่ป้อนเต็งนะ
เอาแกะให้ใหม่ก่อน
หมอนี่
อืมแกะก่อนกว่ามันเบิดแล้วเนาะง่ายแท้ ว่ากัน
เนาะ
ก็ป้อนป้อนเบิดบ่
เออป้อนป้อนเบิดเนาะบ่ได้เด้นี่นี่อืม
อากติบ่นี่นะ
เอออากติบ่นี่มีหยังบ่นี่นี่
บ่
อืม
ใช้กินนี่คือเข้ากันอยู่มาๆนะ
เออ หมูมันแต่เลี้ยเนาะ
เออเอาบ่บ่ได้เลีย
บ่เห็นอยู่
เอาแล้วนะบ่
เอ้ยหมอ
ฮักแพงเออ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมา ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะบืนนั่นว่าทางขี้ตมเปื้อเปื้อนขึ้นมากะ สูงสุดพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นมักตะเวน อ่าต่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าภูเขานี่ก็ป๊อสวยงามพี่น้องแล้วก็ เป็นอันว่า หมอกเมฆนี่อยู่ลุ่มเลยเนาะเฮาอยู่เทิงเลยเดี๋ยวตอนนี้
เขาขี่ก้อนมีได้เดี๋ยวนี้
เฮาขี่ก้อนเมฆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาระหว่างทางก็หิวข้าวหิวน้ำแล้วพี่น้องกินตั้งแต่เช้าๆกินเทื่อเดียวตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงปลายแล้วพี่น้องเนาะก็สิพากันพักกินข้าวก่อนจังมุ่งหน้าวันนี้มันยิงยาวเลยพี่น้องเนาะ
เงา
หนทางสุดโหดสุดลำบากพี่น้องเนาะ ถ้าว่าฝนตกนี่ขับเคลื่อนสองล้อนี่มันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ อ่าสี่คูณสี่เท่านั้นที่จะเดินทางได้ถ้าหน้าฝนถ้าว่าฝนบ่ตกนี่ไปได้อยู่เนาะ อ่ายังดีมานำกันรอบนี้ก็มีอ่า รถอันน่ะใช้โฟได้เบิดพี่น้องก็ถือว่าขับเคลื่อนได้ บืนได้สบายพี่น้องอะเนาะคำบ่โหดกว่านี้
ดีแล้วเจ้าชื่อเจ้าบ่ชื่อกันชื่อเนาะ
อ่า อ่าเอาก่อนอื่นก็ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกัน กับบรรยากาศ สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ ภูอันลึกลับพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังมีคู่คน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเว้าหลายอย่าห่างกินข้าวแล้วก็แม่น
อ้าว
ผู้ อ่ามา
เอาเด้อ
กินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไปน้ำแข็งมาน้ำเดียว
อ่า <laughs> นี่แหละ กำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ตั้งตั้งตั้งวุ้น
เอาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยอาหารอยู่การกินเฮา
มามามา
ก็มี ห่อหมกฮวกเนาะ
ไปไผเว้า
บ่แม่นบ่
ป่าผู้โจกบ่อยู่
ปลาหูโจกบ่
นี่
อ๋อ
เย็นมา
โดยโดย นี่สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ แกะก่อนแกะศพก่อน
อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
เฮ้ยให้
นี่อันนี้เนี่ยคือเมฆนะเนาะควันอันน่ะ เมฆอันนี้พี่น้องเอ้ย เนาะบ่แม่นเมฆนี่เด้พี่น้องเอ้ย อ่าเมฆนี่บ่มีควัน
นี่นี่ขี่บ่ได้
เนาะ
บ่มีคือกัน โอ้มีควันหลายนะมี
เออมีนี่ก็มีเนาะ
บ่มี
เอาพี่น้องไปเบิ่ง ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆกันเด้อพี่น้องพามา อ่าเบิ่งมาชมระหว่างเดินทางเนาะผู้ ทางนั้นก็สิเป็นกระต๊อบที่ว่าเพิ่น หาอยู่หากินหรือว่า ปลูกข้าวปลูก อ่าพริกหมักพายน่ะพี่น้องเอ้ย ตรงที่ว่าหัวโล้นๆน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อันมันมืดนี่มันมืดหยังมืดหมอกเนาะ มืดหมอกล้วนๆ อืม เอาเอาอัน เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกันระหว่างทาง
สมก็เจอ
เนาะ
เนาะ
อ่าตัว
สมชื่ออยู่ดิ
อ่าห่อสมติ
สมชื่อห่อชมอยู่
อืม
ชุดชุดลิ
มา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 นั่ง
แม่ไปตองนะ
อืม
หน้าตาต้องเฮ้ย
อืม
รอดิหมอนะ
หมอได้เลย
ใช่ป่ะ
หมอครัวข่อยนี่แหละนี่หมอครัวนี่
ชุดบ่
มันกัง
<laughs>
โอ้ยก็กังกัง
เออ
มาไปเตียงมา
มามากินข้าวกินข้าว
สมเลย
สมดีบ่
ชุดชุดกงพ่อชมเลย
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชมไหม
กินข้าวกัน
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
ใส่แว่นกินข้าวบ่
ใส่หัวตอนนี้หน่อย
อย่าละเฮารออย่าเห็นหมู่บ่อยากรอเรื่องหมู่ละ
รอพยายามบ่
อืมรอผู้เดียว กินส้ม
ไปดีหน่อยกินข้าวกินข้าวกินข้าว
เอาบ่แม่นกินส้มกินข้าว เออหมัก <laughs> หมักแพนเฮาได้เฮ้ยเน่าได้จักเฮ้ย
ยังยัง
ยังอยู่บ่
อัน
ยิงเหรอเฮ้ยเด้อ
อันหมากอันนั้นเลย
หืม
ดอกม่วงเท่าไหร่
เออหมักม่วงกินกับข้าวแซ่บเด้อ
ได้อยู่มามา
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อืมเอา
อืม
แบ่งเพื่อนนะบ่
แบ่งแล้ว
มาแล้ว
แบ่งเพื่อนนะ
แบ่งเรียบร้อยแล้วจ้ำแล้วพี่น้องเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เออ กินน้ำกันเด้
ยังหมกอะไรหมกใหม่
อืม
อ
เขาเช่าบ่
นะ
บอกกูบอกโป
หืม อืม กินข้าวอย่าว่าหลายอย่าห่าง เนาะอ่าเอา
เข้าแล้วพี่น้องเด้อ
มีไข่ปลา อืม
มากินข้าวเด้อ
อืม
วางการเดินทางหิว
ลืมบอกอีกแล้วเพิ่นมัดแหน่งแกเด้อว่ะ
อืมมันมันจืดเนาะ
ชื่อจ้ะ
อืม ข้าวเธอเดียวเนาะ
มามา อืม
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 เป็นไม่ได้นะ
อืม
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 มาแต่ให้มาแต่ เข่าเด้
ให้ชวนเนี่ยเนาะ
อืม คือแล้วเอิ้นมากินข้าวนั่น
อืม
โคตรได้
อืม ตีนก็มีแต่ขี้ตมแต่ละคน
อืมฮะ
จงนะ อืม
มาลงสุกรถช่วยเจ้าบอกว่า
ข่อย
ยังไงก็
ข่อยได้
ยังไงเข้าเลย คนอื่นกันครับ
ข่อยเดินก้นเนาะ
อืม มีแต่ว่าจะเบิ่งจีนเบิ่งหยังอยู่จ้ะ
ไปเบิ่งหมุนบ่
เบือนจ้ะ
อืม
มันกุ
บอกว่าประตูนี้ลงไปเบิ่งกันเด้อว่ะ
เริ่มก่อนเริ่มเบิ่งก่อนเดี๋ยว แล้วตังกายพุดด้วยไม่พอหานาที
อืม อืม
อืม
ข้าวเด้อ
เบิ่งมา
ข้าวกินข้าว อ่าตู
คือคือสิแม่นหั่นนะ
อืม
แม่นบ่เพิ่นว่าแม่นนะ
อืม
มึงมาแปลว่ายัง
กินข้าว
กินข้าว
อืมจะเฮียนไม่ใช่
เอาออกมาแต่แจกเครื่องนี่เด้อ่า
นี่อ๋อ
เอาอัน แม่น้องชายเอ้
มาเด้อ
อืม
กินข้าว
เบิ่มะ
อืม
มึงมามึงมา
แม่นอยู่บ่
อืม
แม่นจะแม่น
แม่น
แม่นนี่คือบ่แม่น
อืม
อื
อืม
ม
มามามา
อืม
มาแต่ให้บ่
พวกเข้าว่า
มาแต่เสียหญ้าเข้าบ่ เออ
อืม กลับแล้วหาโมงแลงอะเนาะ
อืมอืมอืม
ผ่านกลับแล้ว
มามา
อืม
หิวหิวหิว
อืม อืมคือสิแม่นชนเพิ่นว่าอยู่ทางนี้น่ะชนเผ่ากะมุบ่ได้
อืม
เก่งนะบ่ตูนเนาะ
เอา
เอา
มาเด้อ
กับกับพังน้ำกันหมู่กับบ่ได้ยินบ่ซะ
อืม
ก็ได้คำเดียวนี่แหละกว่ากัน
ฟังอยู่ ฟังอยู่เราเก่งนะเราเก่งเก่งกว่าบ้านกว่าเมืองหมู่ผิดปกตินะ
อืม
กินข้าวกินข้าว
อืม
คือแบบ
อืม
เด้อ
คือแบบจากเชียนมาได้ว่าหนึ่งบ่ <laughs> บ่
อืม
อืม
มันก็บูดได้เคยไข่นี่
หืม
เฮ้ย บอกไป เปลี่ยนประเด็นไป
เรื่องเหรอ
เปลี่ยนประเด็น
ก็ไปเรียนมาจ้ะ
เฮ้ยหมักพริกมีบ่
ไปเยี่ยมกันนะโอ้ยพอ <coughs> ไอ้ อ๋อน้องลาวมันเบ้าเลยน้องลาวเพิ่นื
อ ม
อืม
ลุงลงใจ คือการบ่
เออ
เอ้า
แม่นเด้น่ะ
อันเดียวกันนะ
แม่นบ่เนาะ
นั่นน่ะ
เพราะเอ้ยฮะ
อืม
จะเฮียนมันจะพูด
แม่แม่น้องชัย
แต่กับตั้งถามแล้วก็ก็เนาะเฮียนกะ
เอ้า
ข้อยก็ไปกันคือพ่อรำเทืองถามเทืองนะ
บ่
ไม่จบเลยเราไม่จบ
ตัวกินข้าวนี่จำง่ายนะ
อืม
เนาะเนาะมาบ่น
อืม กับกินน้ำ
อืม
กินน้ำ
กินน้ำเอื้อเอื้ออม
น่ะ
เอออม
อืม
อืม
อืมมาบุญเชื่อเนาะ
เอา
โอ้เราก็
เรียกรวม
อืม
เออเพี้ยนมาใช่นี่กันเลย
เอ้า ตัว
นำกันบ่
ตัวบ่ได้เคยถามบ่นี่
อืม
บ่เลย
เฮ็ดเรือน
เบิ่งติ ในคลิปอ่ะ
อ
อืม
เนาะ
ืม
เฮ็ดเรือนจนได้เป็นดังอยู่นั่นก็ช่วยเรา
อืม
อืม
ก็มันก็ได้ได้เนาะ
สามสี่เดือนดิ
อืม
เออ
อืม
เราบ่มีเนื้อหาถามไปเลยเนาะ
ถามไปเลย
อ่าถามก็ได้ฮู้อะนะ
อืม อืมอืม
อืมก็
ทำจะปนเพราะอะไรอยู่เฮากะ
กลับมา
อ่ะ
อืม
แน่
เอาว่าวะ
อืม
จะรู้
อืม
ฮะไปสิบ่ได้ฮะเฮาก็จื้อได้อยู่เนาะ
อืม เนาะ เออจะรู้
จะรู้
จื้อ
แนวคำง่ายๆนะ
กินน้ำเด้อ
อืม
กินน้ำก็
กินน้ำเออ
ฮ่า
เอาแม่
ฮ่าเอาไหมไปจื้อได้เอา
แม่อืม
กินน้ำก็กินน้ำเลย
ฮ่าบ่แม่น
แม่
อืมบ่แม่น
บ่แม่นบ่
อืม อืม
กินน้ำนี่เฮ้ยเด้ออิหยังจักอย่างอะ
บ่แม่นได
แม่น
ทุกคนนะ
ฮ่า
เสียงกันนะ
สิหยังจิ
อืม
เฮาบ่มาบ่เชียดทั้งแล้ว
<laughs>
ตรงกลางบ่
จำเอา
อืม ใต้เฮาเด้
อืม
ลืมบ่
ญี่ปุ่นกินข้าวเด้อ
ใต้ใต้ใต้ก็ได้กินข้าวอ่ะ
บ่ส่วนใหญ่เขาก็จำเอาแต่
ได้อยู่ อืม
ทำ
ล่ำเด็กหน่อยแหละ
กินข้าวอยู่ใต้อะจะเด็บ
น่ะ
จะเล็บ
อืมหากินอยู่พี่เนี่ย
อืม จะด้วย
น่ะ
อืมอยู่ที่ยัง
บ่บ่แม่นอยู่พี่
มือมะ
น่ะนี่
อืม
ถ้าว่ากิน
เฮ็ดผล
อืมจะด้วย
น่ะ
ถ้าว่าอยู่อันปลาสองเดือนไง
ตบตับ
กับจะ
กับแจ๊บ
<laughs> โอ้
เนี่ยแนวว่าอยู่
เออ
อืมแนวมันนั่นได้อยู่
มัน
โอเคครับ
โต๊ะโต๊ะข้าวเหนียวจะจำได้ง่ายเนาะ
แม่น
กินข้าวนี่
จำง่ายๆไปที่เจ้าก็ถามแต่กินข้าว
ว่าเฮาจะถามมึงเด้เฮาถามตัวนี้ก่อน
ว้าว อืมง่าย
ถ้าว่า อยู่ทางใต้นี่ อมดากกับง่อยดากเนาะ
อืม
หืมผมด่างง่อยหลัก
อมดากนี่ อาบน้ำบ่
อ่ะ
ห้อยดักเลยอ่ะ
ง่อยดากกินน้ำ
นั่นแหละ
มีแต่
มันพวกมีแต่ดักกับดักเลยเนาะ
เนาะ
เอ้า
อ่า
ดากนี่คือน้ำเด้
อืม
อยากน้ำน้ำน้ำไปกินเลยจะไปไปไป
ลงอยู่ตอน
อืม
ดักจึงกันเด้
ดากจึงดากเออดากวายดาก
ดักจุง
ดัก
อืม
เออมันไกลอยู่
จึงดักวายดักเชียง
ก็ ชื่อแม่น้ำเพิ่นนั่นแหละ
อืม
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 โอ้ย มันจะบ่มาไหนจ้ะ
อืม กินข้าวเนาะ บอกว่าเนี่ยมันจะได้กินข้าวนะ
อืม
นอนตื่นก็บ่ได้เนาะ
เอาถามอย่างอื่น
เจ้าสิถามหยังน่ะ
กินข้าวนี่มันสำคัญชุดเอ้
แม่น
อืม
กินข้าวแล้วบ่
อืม
มาเด้ออ่าน ไปถามอื่นเพิ่นเว้าตอบไม่ได้อยู่แต่เจ้าว่าจำบ่ได้บัดนี้
อืม
อืมเอากินเอากินข้าวกันหมู่เนาะ
อ่ายากอีก อ้าวมันสำคัญที่สุดนี่มันง่ายกว่า
อืมกินข้าวนี่ก็แซ่บนะ
เชื่อใจอยู่
มานี่ก็ได้ชองเลยเด้
อ่า
อืม
ตอบแตบ
อ่า
ตอบแป๊บแล้วก็ยัง
ตอบแตบกับมือมา
อ่า
บ่มาแล้วเพิ่นได้เดินแล้ว
อืม
อืม เอาข่อยหากะฮู้
อืมเจ้าหาอยู่บ่
เออข่อยหากะได้ เนาะ
อืม
แนวข่อยบ่ได้ไปบ้านน้องชายข่อยก็บ่ได้ไปดุคือเจ้าเด้
อืม
จังหันช่วงนั้นข่อยก็พาน้องหญิงชายไป
แม่นแม่
แก่นเด้
อืมงาน
อืม
ช่วงนั้น เก็บดีด้วยเนาะ
โอ้ หมอกอืมไงวะ
จากแล้วบัด
มันลมมามันลมมาพี่เลย
ว่ามัน อืม
ลมหมอกมา
อืม
ทางนี้เป็นปลูกข้าวทางนี้ ทางนี้ปลูกข้าวกันนี่เนาะ
แดดออกเลยเด้
อืม
อืม
หมกปลาใส่ไข่
อืม
ปลา
แค่
คัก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  บดเฮือนทางมันเลยตัวนี้เฮ้ยมึงเนี่ย
ทางไข่บ่
ทางไข่ มึงนี่
โอ้ แล้วกระเพาะ
หมูสิกินน้ำเฮาอยู่บ่
แกงได้กระเพาะปลา
โอ้
แข็งแท้นี่
คักแน่ อืมฉีกเฮ้ยฉีกฉีก
เบิ่งแบ่งกันก่อนเดี๋ยวหมูสิให้เฮา
อืม
มีพวงไข่เนาะ
อืมนี่พวงไข่
มากินมื้อเขาก็คงสร้างเสื้อ
อืม
อืม นี่
เลยจักกิโล
สามสิบปลาย
สามสิบปลายจำน้องอันมาอัน ร้อย
เพราะฉะนั้นทำไปเชฟปูน
เหมือน
อ๋อ
ไก่เลย
เพราะว่าเขาขึ้นภูเด้เขาบ่ได้แล่นรถแบบว่ารุ่นแบบว่าเหยียบร้อยร้อยเนาะ
เฮียไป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 ตะลุยน่ะไปบุญ
อืม
อยู่หมู่บ้านไผใหม่อ่ะ
อืมใช่
เจ็ดกับหกหกสิบกิโลไง
ใช่ อืม
เบิดมื้อบ่
เอาไปเลยคำคำ กินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวกินข้าว
อืม
มามามา
กัน
ฮะ
อืม
ฮะ
ฮะ
โอ้ได้แล้วกำลังสิเดินทางต่อนะ
ได้แล้ว ไปใส่บ่แก้วอ่ะ
แม่นไป
เฮ้ย
แม่น
อันน่ะผาอุดม
ไกลเตอบ่จากนี่ไป
อืม สามสิบหกลัก
อ่า ไม่ไม่เก่าเนาะ
ซ้ำ ซ้ำกับอันว่าอันร้อยเนาะ
ทางยากบ่ไปนี่ทางยากบ่
ทางก็ยากยากนั่นแหละ
อืม
บวกนี่
อืม
อยากคุมแน่
หมด
อยาก
เพิ่นว่า
เลย
อยากยาก
อืมหลายเติบได้คำว่าอยากยากเนาะ
สุดแล้วคำบอกนั่นนะ
อืม
เติมหนึ่งอยู่
มีแต่คุมแต่บวกแล้วว่ะ
อืม
ขนาดว่าเพิ่นว่าสบายเพิ่นยัง
บุ
เติบหนึ่งนะ
อืม
อืม
ตอนป่าก็เบื่อมีป่าเลยเนาะมีแต่ไข่นี่
อืมเอามันส่วนใหญ่ๆบ่ทันนะบ่จิ
อืม เนาะ
ลองบุกก่อนบ่
แม่แม่มันกินก่อนนะ
อืม อืมเอาไปแล้ว
อืมกินไข่
บ่ขอชิมแล้ว
กินไข่ครับ
อืม
ก็บอกกินบ่
อืม
อืมแบ่งปันกินแล้วมันหน่อยพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ้ยเนาะ
นี่ละ
อืม มีหน่อยกินหน่อย
ของหน่อย มีหยังก็กินนำกัน
อืม เออจะกินผู้เดียวเอ้ยเจ้าก็กลับบ้านบ่ได้เนาะ
อืมมีแห้ง
อืม
อืม
รถเจ้าค่าก็ทิ่มไปหั่นแหล้ววุ่นวายจัง
อืม
หมูมีแฮงชุกช่วย
เออเนาะ อยู่บ่อนนั่นเพิ่นแล่นออกมาสาสุกแหละนะ
อืม
ถาสุกหรือว่าถาเบิ่ง
เอ้าก็ถามมันมีอันสองผัวเมียแล้ว เมื่อแต่ให้แหละก็ถามแล้วว่า ข้างหน้ายากบ่ยากเลยมีแต่ขี้ตมแล้วว่ะแต่ก็มี ประชาชนแถวนั้นรอดสายชุกช่วยอยู่แล้วว่ะ <laughs> ปล่อยว่าช่วงสิยากเติบเลยเขาบอก
ถาสุกช่วยดิ
อืม
เพราะว่าเพิ่นรอ
เพราะว่าเพิ่นเห็นเห็นรถมารถแล่นโคกๆมาเนาะ
อืม มันเคยฆ่านะแต่เบิ่งอะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นรอสาชุกช่วยดิ
อืม
แม่น
อืม
เฮ้ยรถจนบ่เห็นหยังวะข้างหน้ามัน เปิดไฟก็บ่เห็นหุ่งดอกไปเบิ่ง
แล้วก็ล่างเอาอืมแพงกันเนาะ
อืม แล้วเอาของเอาหยังลงเบิดแล้วก็จั่ง
อืม
ล้าง
บัดเพิ่นเพลง
อืม
อืมอืม
อืม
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 เฮ้ยกูบ่ป้อนเต็งนะ
เอาแกะให้ใหม่ก่อน
หมอนี่
อืมแกะก่อนกว่ามันเบิดแล้วเนาะง่ายแท้ ว่ากัน
เนาะ
ป้อนป้อนเบิดบ่
เออป้อนป้อนเบิดเนาะบ่ได้เด้นี่อืม
อากติบ่นี่นะ
เอออคติบ่นี่มีหยังบ่นี่นี่
บ่
อืม
ใช้กินนี่คือเข้ากันอยู่มามานะ
เออ <laughs> หมูมันแต่เลี้ยเนาะ
เออเอาบ่บ่ได้เลีย
บ่เห็นอยู่
เอาแล้วนะบ่
เอ้หมอ
หักแพงเออ
อืม
โอ้
เนาะ
เมื่อเมื่อแล้วก็แล้วก็เรียเมื่อแบบจะกินจะก่อก็เห็นอยู่
บ่มันจืด
จะก่อไปยอดไปยอดในคลิปเด้อ
ฮ่า
ๆอืม
เนาะ
เราอมนี้ ไม่ได้ครับเราบ่เห็นหยังใจเย็น เราอมนี้อันจะก่อครับอมเต็มกลมบ่บ่กูอมแล้ว
เอาเอาเอามา
บ่หักแพงแหน่ได้ไง
อืม อืม
อมดิ
อืม
ไข่
ฮักฮักเพลงแบ่งปันบ่
อืม
แบ่งปันกันกินให้ก็กินกัน
อืม
อืม
เด้
อืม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 
อืมอันเบิดเนาะ
อืม
อืมน้ำมัน
เห็นไปเห็นไปใหญ่อยู่ท้องติ
อืม
อืม
แม่น
อืม
อืมสุดยอดนี่ใครยังเอามา
อืมแซ่บเลยเนาะ ครับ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 
อืม
เห็นไหมพอละ
อืม คุยอิ่ม
น้ำเฮ้ยบัดนี้
อืม
น้ำเฮา
เย็นเย็นน้ำ
อืมเย็นน้ำยังอยู่บ่
ยังเบิดอ่ะ
ฮะ
เบิด
แล้วกันบาด
อืมเนี่ยผมพากันชื่อ
อืม
ได้บ่ คือว่าอืมอยู่ อืม
แซ่บคักปัญญังบัดนี้โอ้ยคักพี่น้อยเนาะ
บัดนี้
อืม
เก็บคนนี้ เกิดเฮาเลยแต่เนี้ยแต่นั้น
อืม
แต่เนี้ยแต่ก้อนมิ่งเฮาก็ได้
เนาะจะอ่อนจ้ะ
อืม อันนี้รถ ตึ้งผู้
อืม
ไปทั่วขันงัวเนาะ
ตุ้ยเบิดเลยสิได้
เอาไหมไหม
ครับผม
ของแซ่บไหมเนาะ
อืม
อืม เพื่อหาได้ตัวหนึ่ง กินยังก็แซ่บตอนหิว แล้วก็อยู่ป่า
ครับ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 
อืม
โอ้ยข่อยก็ลืมชื่อเจียว
ฮะ
ลืมชื่อเจียว
กินกับหมักแพนบ่
นี่
เน่าไม่ได้จักหมักแพนก่อนเนาะ
ว่านี่
มีบุหรี่เถอะเอ้ย
เออบ่เป็นหยังแบ่งกัน
ฮะ
อ่ะฟันไปฟันกันเด้อ
อืมแบ่งกัน
อืม
ว่าน้ำเต็งยังอยู่
แม่นบ่
ยังยังบ่ได้
อ่ะฟันกินได้ไหม
น้ำเต็งสัตว์ยัง
อืม
เถอะ เถอะ
หืม
ตัวใหญ่นะแกะของข่อยกิน ในทาง
บ่
อืม
แค่นี้บ่
แม่น
เป็นไงได้
มีอย่างอยู่ข้างในเหรอวะ
อืม
เออเราบ่
อืม อืม
หมองกวดกินนี่
อืม
เหมือนเราอย่างนี้
เปิดตา
อืมได้กินนมจ้ะ
<laughs> อืม คุณ
ค่อยหายแล้วเนาะเนาะ
อืมลืมเนาะ
อืม
เฮ็ดได้จ้ะ
เผาเมื่อย
อืม อืม ให้นำมาเบิดบ่
เด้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 
อืม
อืม
ง่ายกว่าเบิดตลอดเบิดก่อนเจ้าอีกกว่านี่
อืม
อืม อืม รับมือเพราะ
มันจะไม่ตาย จมูกข้าวเลย
อืม ข้าวเดียวเท่านั้นแหละ ที่มาบ่
อืม อืม
ยาว
ไว้ไว้เฮ้ย เก็บไว้กันครับ
ใส่ฟงใส่ฟง
อืม
เอาครับ
เอาก็แกะหอดขนมเนาะ
ฮะ
ธรรมดาเด้
มันดูน่าใช่อย่างเงี้ย
ยัดใส่ยัดอย่างนี้
อืม เพิ่น จักสิไปยัดได้ใด
ก็มันเคยได้นะ
เอิ้น
แม่น
ตัว
สายลำเลียงเลย
อ่า
อืม
ประมาณนั้น
เห็ดบวกเก้าใช่ไหม
แม่นแล้ว
อืมสามเรื่อง
แม่นแม่น
แนวมัน
แม่นเด้อเพราะว่ามันโด่งดังแล้วเนาะ
<laughs> อืม อืม
ถึกถึกแล้วเพิ่น
อืม
อืม
ดีนะเพิ่นบ่อ่อนแกะอันของข้อย
อืม
กระสอบอันหับน่ะ
อืม
<laughs> เอาอีกแล้ว
เพิ่นเพิ่นฮู้เด้
อืม
อืมข่อยว่าว่า อันนี้แล้วก็เอออาจจะมีบางคนแต่ฮู้อ๋อเป็นหยัง
อืม
คนคนละลายก็ได้อะ
แม่น
อืม
อืม
เพราะว่าข่อยมัดเด้อเขาบ่ว่า
อืม
พอยังดิ
แกะอังก่อยก็โอ้ยเอาเนี่ย
<coughs> เว้นกรรมอีกเลย <laughs> แกะเอ๋ยแกะเอ๋ยตอนมัดอีกดิ
อ่า
อืม
ไม่กินนะ
สูงสูง
อืม
เลยสบาย
เอาละ อืมอืม
อืม
ตรวจได้บ่ได้ว่าหลายๆนำไผได้บัดนี้กลับ
กินข้าว ไปแล้วบัดนี้
ยาวแล้วบัดนี้
อืม
อืม กินขนมห้องท้อง
ห้องทอง
<laughs>
ที่เก่าก็จะหัวมันเก่าเนี่ยที่ก็จะมองทอง
เอาเด้โอ้ว่าไงดิ อันกินเมื่อกี้นี่เพิ่นเอิ้นหยังเลยน่ะ
เออ
นะ
กล้าว
อืม
เก่าห้องท้องคือห้อง
อืม
อืม
ท้องเพิ่นว่า แสดงว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวเนาะ
อืมกินอยู่มันยังบ่ทันเต็มระบบปานใด
อืมอืมอืม
อืม
อืม
อิ่มอยู่อิ่มยังบ่ทันเต็มระบบ
อืม
อืม
อ่า
อืม
ไม่เฮาอยากบ่น
บ่บ่พอแล้ว นี่นะ
เพิ่มนะ
อืม แค่ไหมในมีอันนี้ติดรถ
โอ้ยแล้ว
อืม
สำบาย
บ่ตายอืม
เออ
อืม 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 อืม
ก็จะห่อเลยหนึ่ง
หากเบิดสามเฮ้ย
สอง
อืม
สามตัวนี้เหรอ
ทีนี้นะ
อืม
เนี่ยนี่ข่อยก็แค่กันโอ
บ่นะกินนำกันแม่นเป็นหยังนี่
้
<laughs>
เยอะจัง
บ่เดียว
บ่ คีบแล้ว
กัดซื่อ
โอ้ใครอยู่
อืมอืมมัน ไปไปโว้ยอิ่มนะ
เอาคืน
เปลี่ยนอะไรนะ
หมูเลียอะไรกินนี่นะ
บ่ วิข่อยวิเออข่อยวิเดียวข่อยวิ
หมูเลียก่อนวิอีก โอ้ย หมูเลียก่อนวิเนาะ
มันนะ
อืม
ยังเป็นยังคือแต่ใจแท้นี่
ไก่ต้องไก่ต้องน้ำมาติ
เนาะ
เหงาเลย
มันคืองงงงเงาจนบ่ฮู้แท้นี่
เป็นอะไรเลย
อืม
ป่วยแล้วจัก
หึ
เนาะ
ว่า
การนักบ่
เอา ปลามาไหน
อืม
โอ้ขึ้นที่ที่สอง
อะไรกิน
อืม
แทงกู
ซื้อแล้วซื้อแล้วกันนั่งนะบอก
อืม
ใส่เป็นสองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมล่ำล่ำ
ขบมัน
อ่าอิ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ
ด้วย
ไปเฮ้ย
ไปเนาะ
เดินทางได้เฮ้ยบัดนี้
เดินทางต่อมันยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ยโอ้
แม่น
อืม
โอ้บอกเพิ่นปิวหนีมาหนีมาหนีเนาะเหมือนเนาะ
อืม ตามทับ
ควันนะพี่น้อง
ลมเลย
คนควันปิวมานี่
อิ่มอิ่มอิ่ม
ไปเนาะ
น้ำเมื่อย
กินบ่ขนม
โอ้
มาแต่ให้บ่
มาแต่ไร่แต่สวน
นี่
อืม
ก็แบบเรา
เนาะ
นี่เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เสียหญ้า
หมอกอันน่ะมันมันไหลลงมานี่เบิ่งมันมันไหลตั้งแต่ต่ำพู้นนะขึ้นมา โอ้เฮาอยู่เฮาอยู่สูงเด้โอ้
โอ้มันไล่มาไล่มาอาบควันนี่พื้นที่พื้นเด่น
มันไหลมา โอ้
มาแต่ใช้แม่ มาแต่สวนบ่
ไปเสียหญ้า
เสียหญ้า
เออเอาเอาขนมมา
ขนมขนม
ขนม
เออเออ
โด
โดยโดย
กินมีแห้งไปนำทางเด้อ
<laughs>
อ่าไปไป
ไปไปไป
เดินทางก่อน
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยไปสบายดีสบายดีเนาะเดินทางไปนำกันบานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เบิ่งก่อนจะเดินทางก็เบิ่งบรรยากาศเย็นๆจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เอาแบบ
บ่ได้เอาทั่วอยู่
อ่าให้มัน อันว่าเบิ่งงามๆจักบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อ้าวโอ้ เอาเดินทางอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ย เนี่ยรถกะพี่น้องเอ้ย หนาวนุ่มแล้วเติบเนาะ <laughs> โอ้ขึ้นหมองนั่น ตำข้างวะเนาะต่ำโลดเพราะว่า
ค่อยนะวุ้น
ฮะ ขี้ตมบ่ <laughs> มันคิดขึ้น
โอ้
อื
กดโอ้เงานี่
ม มันต่ำอันนี้เลยตอนเขาขึ้นมามันต่ำอันนี้ เพราะว่ามันมันมีอัน เอ่อก้อนอันว่าขี้ตมมันอยู่ในข่างเลยเป็นหอมพอดี เนาะ <sighs> ไปซะพี่น้องเนาะมีแต่มาบุญกันสิขอจบคลิปไปเพียงจำนี้เดี๋ยวขับรถกลับล่างก่อน เนาะเบิ่งภาพบรรยากาศอันว่า อันว่าเมฆพี่น้องมันลอยอยู่ในภูเขาพี่น้องเนาะอ่าขึ้นมารถยังมืดมัวไปเติมพี่น้องเนาะ
จังโมงมื้อนี้เนาะ
ไปซะเนาะจักสิฮอดจักโมงพี่น้องเอ้ยก็จังไดก็ต้องฮอดมื้อนี้เพราะว่ามันบ่มีหม่องพักแล้วถ้าอันว่าสิพักนี่มันมีแต่ภูเขาเด้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณแฟนพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมไว้ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะ เดินทางก็มีแต่พ่อพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เนาะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเนาะพากันเดินทางครั้งนี้ก็หาคนพี่น้องกันเนาะไปแล้ว สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี ไป